เคนเพชรน้ำปาดจงโชคดี3 2 1ไป เราจ้า แบบไหน แบบไหน เอาดันไปจนได้เลยชุดเหล่าโท่
เพชรน้ำปาดนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นสวงเหล่าโท่แล้วนะครับ ชุดเหล่าโท่นี่แล้ว เป็นแบบเนืดๆงอกหน้างอกหลังแต่ก็ไปได้นะครับ ล่างไปลูกล่างไป
บนฟ้านี่คือเพชรน้ำปาดน่าจะบังที่สามแล้วนะครับ
โอ้ยล่างเขาไปนั่งดวงอาทิตย์นอนเลี้ยวออกมา
ที่สามที่สี่แล้วมั้งของค่าย
โอ้ยเลี้ยวเข้าไปดวงอาทิตย์แล้วมันจะเลี้ยวเข้าไปดวงอาทิตย์แล้ว
เขาเมฆพอดีนะครับใกล้เที่ยง บั้งไฟล้านเพิ่นว่าจะเข้าประมาณเที่ยงนะครับ เพชรน้ำปาดนะครับบั้งไฟล้าน
โอ้ยเหลี่ยมตา
ซื่อๆเลย
อันนังว่าตัวเราทั่วสวงได้ข้าวเดียวข้อพับคือเก่า เป็นบั้งไฟข้อหางหักนะครับ ข้อหางหักแล้วเผาดันเลย ดินทุรุนทุร่ายแล้วครับ หางขาดจับเราเด้อตามกติกาเข้าละตอนนี้บอท่านขาดนะครับ
ก็หางนะครับ
ตอนนี้เป็นตัวเป็นไม้กอบแล้ว เผาดันลงมาเรื่อยเลย ติดตั้งการลงหลังฐานอย่างเดียวบังต่อไปห้องดักอย่างเดียวตรงนั้นมันบัง
มัน
เป็นไม้ตีกรับ
โฟกัสดวงอาทิตย์
ทางทีมงานทำดีที่สุดแล้วครับ กินกันที่รูปภาพเลยนะครับ เมืองกันไปลุ้นกันไปครับ
สีทวนนะครับปิยะ
มีผู้สะดุดตะลาด
สุดขอบฟ้ากำลังเข่านะครับ
ควันติดเผาหนาตลอดครับดันลงมาครับด้านหลังฐานของไฟนะครับทิศทางการลงในทิศทางเดียวกันหมดนะครับตามกระแสลมนะครับ
บังต่อไปจะเป็นเงาะป่าแล้วก็ ปิยะสุดขอบฟ้านะครับ
โคโลโคโลเลย ควันติดจางๆครับเป็นไม้ตีกอกนะครับ เคลื่อนตัวก็ไปหากลุ่มคนปุ่มๆเจ้าของครับหนาควนนะครับ ถ้าบังบนฐานมีชุดประดับ บ่มี
มาเล่นกันว่าจะบังก่อนเมฆที่ร้อยไปบ่ บังหรือบ่บัง
มีควันติดออกมาอีกนะครับ
ผู้หนึ่งว่าบังผู้หนึ่งว่าบ่บังเอา บังหรือบ่บัง ผู้เล่นบังเสียตังค์ <laughs> มันบ่บัง ตากล้องไปว่าบังมัดสุคนเนอะมันบ่บัง <laughs> เจ้าว่าหันท่านนายกเข้า
เพชรน้ำปาดนะครับ
<laughs> โอ้ยท่านนายกไปหายไส้ไงคือกันเนาะ ตามสไตล์นะครับบั้งไฟพิการนะครับหลุดลงมาจากเมฆก้อนใหญ่ครับจะมีฝาแหลมๆยื่นออกมาจากใต้ก้อนครับด้านขวาครับ ให้ฝาขาวลายบางติดก้นจางๆตลอด มีผู้ตลุดตลาดบ่210 บาทแล้วเนี่ย มีผู้ตลุดตลาดบ่ เพราะผมว่ามีผู้ตลุดตลาดบ่ท่านนี่ ผมบ่ได้ว่าเรื่องจริงมัน ถามว่ามีผู้ตลุดบ่ อยู่บ่โดนมานานครับ ตามสไตล์บั้งไฟ ข้อหางหักนะครับจะเอียงหัวแล้วก็ไหลนะครับ เริ่มสายไฟครับ เข้าไปบังครับ ครึ่งทางสุดท้ายตึง245
ไฟใหม่ทานเลยเนี่ยคือ